สวัสดีครับ ผมนายเอกราชพิริยานิมิตนะครับ วันนี้ผมจะมาเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ คือโปรแกรมเรียงจากเลขจำนวนน้อยไปมากนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับ int include นะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวแปร int นะครับ นี่ครับ เราจะใส่เลขทั้งหมด7ตัวนะครับ โดยใส่เลขอะไรไปได้ครับ เริ่มแรกเลยครับ ใช้4 0 20 7 4 5นะครับ เราใส่ครบแล้วนะครับ ต่อมาครับ เราใช้ for นะครับ โดย n เท่ากับ0มา n น้อยกว่าเท่ากับ6แล้วก็ n บวกบวกนะครับ นี่ครับ เราใช้ for ตัวนะครับ i เท่ากับ0 i น้อยกว่าเท่ากับ6แล้วบวกบวก i นะครับ ใช้ for นะครับ แล้วใช้ if เนี่ยครับ เอาครับ เราเขียนเสร็จแล้วครับ เราจะมาลองรันให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวเลขที่เราใส่เข้าไปนะครับ นี่คือ ที่มันเรียงมาให้นะครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ